หากท่านผู้หนึ่งผู้ใดมีความมุ่งมา่ปรารถนาว่า ปรารถนาที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ ปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้านั้น ทุกท่านจะต้องไปลาพระพุทธภูมินะครับ ต่อหน้าพระพุทธรูป ซึ่งเป็นองค์แทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก่อน แล้วพยายามขอบารมีกับพระองค์ท่าน ให้มีจิตที่ตั้งมั่นในการฝึกการปฏิบัติ และก็สามารถฝึกปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง แล้วก็พยายามรักษาจิตของทุกท่านให้ดี ให้ประกอบด้วยสติสมาธิ น้อมใจในการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า น้อมใจระลึกถึงพระธรรมคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงพระอริยสงฆ์สาวกที่ปฏิบัติตามคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน อันมีองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำนะครับ ดังนั้นเมื่อท่านระลึกถึงพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้แล้ว จิตใจของทุกท่านก็จะห่างไกลซึ่งกิเลส พอห่างไกลเข้าห่างไกลเข้า และจิตของทุกท่านมุ่งมา่ปรารถนาพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้ว การที่ท่านมาฝึกมาปฏิบัติ การที่ท่านมารักษาจิตของพระอริยบุคคล อันมีพระโสดาบันเป็นที่เริ่มนั้น ท่านก็จะสามารถฝึกปฏิบัติได้เป็นอย่างดี จนกระทั่งสามารถรักษาความเป็นพระอริยบุคคล คือพระโสดาบันได้